เรื่องย่อละครเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือน แพรขาวหญิงสาวที่มีลูกติดคือชมพูต้องออกมาจากคฤหาสน์ของคุณนายแถบทิพย์ เมื่อพัสกรสามีของเธอคว้าดิวสาวนั่งดริ้งในคาราโอเกะมาทำเมียและหอบหิ้วลูกน้อยมาอีกหนึ่งคนอ้างว่าเป็นลูกของพัสกร แพรขาวจึงไปเช่าบ้านของยายเกสรมีป้าสมพรและนลินอยู่ด้วย ถึงแม้เขมิกาพี่สาวของพัสกรจะยื่นข้อเสนอให้แพรขาวเอาชมพูไปอยู่ที่คอนโดและจะเป็นคนส่งเสียให้ชมพูเรียนหนังสือแต่แพรขาวก็ไม่ยอมพัสกรจะเอาลูกกลับมาอยู่กับตนให้ได้ถึงขนาดตามไปอาละวาดกับแพรขาวเพื่อยื้อแย่งตัวชมพูทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านแต่ก็ไม่สำเร็จเขมิกาให้สาโรธทนายความประจำบริษัทไปช่วยแพรขาวไว้เพราะสาโรธให้เหตุผลว่าแพรขาวมีสิทธิ์ในตัวชมพูมากกว่าใคร หรือแม้กระทั่งวันที่พัสกรมาอาละวาดที่บ้านไรวินวิญญาณเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่แพรขาวอาศัยอยู่ก็ออกมาช่วยแพรขาวปกป้องชมพูอีกแรงจนพัสกรต้องล่าถอยกลับไป ไรวินอยู่คอยเป็นเพื่อนเล่นกับชมพูอยู่เสมอในยามที่แพรขาวไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จวบจนกระทั่งลลิตนักธุรกิจหนุ่มมาซื้อที่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเช่าของแพรขาวเพื่อทำสปาลลิตเห็นความงามในตัวของแพรขาวลงทุนมาหาแพรขาวถึงบ้านเพื่อชวนไปทำงานที่สปาในช่วงเสาร์อาทิตย์ไรวินท้วงติ่งด้วยความเป็นห่วงไม่อยากให้แพรขาวไปทำงานกับลลิตแต่แพรขาวไม่ฟังเพราะเธอกำลังขัดสนเรื่องเงินลลิตสะกดจิตแพรขาวตั้งแต่วันแรกที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับแพรขาว โชคดีที่ไรวินให้ชมพูนำกุหลาบขาวของไรวินติดตัวไปเลยทำให้แพรขาวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนลินเห็นแพรขาวยืนพูดอยู่คนเดียวจึงเริ่มสงสัยเลยถามแพรขาวว่าคุยอยู่กับใครแพรขาวจึงบอกกับนลินยายเกสรและป้าสมพรว่าคุยกับไรวินทุกคนฟังแล้วอึ้งจนขนหัวแทบลุก สุดท้ายยายเกสรจึงเล่าความจริงให้ฟังว่าไรวินไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาแต่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนอยู่ที่บ้านหลังนี้ หลังจากที่ในสมัยยังสาวยายเกสรได้ซื้อเรือนไม้เก่าๆในราคาถูกมาปลูกที่บ้านหลังนี้แล้วไรวินก็เป็นวิญญาณมาคอยช่วยปกป้องคนในครอบครัวไว้หลายครั้งพร้อมทั้งมาเข้าฝันให้ยายเกสรสร้างเรือนให้อยู่แยกออกไปจากเรือนใหญ่ซึ่งก็คือศาลเจ้าบ้านเจ้าเรือนจนถึงปัจจุบันเมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างแพรขาวถึงกับอึ้งไปนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ชมพูตกลงไปในน้ำตั้งแต่วันแรกที่มาถึงและไรวินช่วยชีวิตชมพูเอาไว้หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่พัสกรมาอาละวาดที่บ้านจนไรวินช่วยไว้ได้อีก หลังจากนั้นไรวินก็เริ่มเล่าเรื่องอดีตให้กับแพรขาวฟังว่าทำไมวิญญาณของเขาถึงติดอยู่ที่นี่ เริ่มตั้งแต่แรมพ่อของเขาซึ่งเป็นนักเรียนกฎหมายไปสอนหนังสือพิเศษให้กับเล็กน้องชายของวารีแม่ของไรวินวารีตกหลุมรักแรมตั้งแต่นั้นมาจนแรมเรียนจบกฎหมายได้เป็นทนายความที่สำนักงานกฎหมายจวบจนคุณย่าของวารีเสียชีวิตซึ่งวารีดูแลจนถึงวาระสุดท้ายจึงได้มรดกมากมายจากย่าจนสามารถตั้งตัวได้ทำให้หญิงใหญ่กับวีนาน้องสาวของวารีไม่พอใจ สุดท้ายทั้งหญิงใหญ่และวีนาก็ออกเรือนไปหมดและวารีก็ได้แต่งงานกับแรมในที่สุดจนมีลูกด้วยกันซึ่งนั่นก็คือไรวินและวีนาก็เลิกกับสามีมาอยู่ที่บ้านของวารี แรมกับวีนามีความสัมพันธ์กันลับๆแล้วแรมก็ยอมรับความจริงกับวารีในที่สุดวารีเจ็บปวดจนจำทนจนแรมถูกย้ายไปทำงานที่กำแพงเพชรวีนาก็ตามไปอยู่ด้วย นานๆทีแรมจะกลับมาหาวารีสักครั้งแต่วารีก็ยังรักแรมเช่นเดิมความสัมพันธ์ของไรวินกับพ่อจึงห่างเหินมีเพียงคุณหญิงจีบผู้เป็นยายและน้าเล็กคอยดูแลเอาใจใส่ไรวินเสียยิ่งกว่าไข่ในหินคุณหญิงจีบยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับวารีรวมทั้งในส่วนของวีนาด้วยเพราะผิดใจที่วีนาแย่งสามีของวารีไป ต่อมาไรวินเริ่มโตเป็นหนุ่มเล็กก็เสียชีวิตลงเขายกสมบัติทั้งหมดให้กับไรวินเพียงผู้เดียวรวมทั้งเรือนใหญ่ด้วยแรมยังคงใช้ชีวิตอยู่กับวีนาที่กำแพงเพชรแต่หน้าที่การงานไม่ได้เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะวีนายังทำตัวเป็นคุณนายดูถูกคนจนไม่สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานหรือชาวบ้านได้สุดท้ายวีนาทนความเงียบเหงาอยู่ต่างจังหวัดไม่ไหว จึงให้แรมย้ายกลับเข้ามากรุงเทพแต่ทำเรื่องยื่นไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายแรมจึงลาออกจากราชการกลับมาทำงานที่สำนักงานทนายความที่กรุงเทพแทน แรมกลับมาที่บ้านวารีดีใจมากแต่ไรวินกลับมีท่าทีห่างเหินเพราะเสียใจที่พ่อทิ้งแม่ แรมขอกลับมาอยู่เรือนใหญ่พร้อมกับวีนาแต่ไรวินไม่ยอมเพราะตอนนี้เขาถือสิทธิ์ขาดในเรือนใหญ่ที่เล็กยกให้ แรมโกรธตรงเข้าไปทำร้ายไรวินวารีเข้าไปช่วยจึงได้รับบาดเจ็บไรวินโกรธพ่อและสงสารแม่จับใจยื่นคำขาดให้พ่อกลับมาอยู่ได้เพียงคนเดียวไม่นับญาติกับวีนาอีกแรมกลับไปด้วยความแค้นเงินทองที่ได้จากการทำงานก็ต้องเอาไปเช่าบ้านจ่ายค่าเลี้ยงดูค่าแต่งตัวให้กับวีนาจนสุดท้ายวีนาทนไม่ไหวไปกับสามีใหม่ทิ้งให้แรมอยู่ลำพังเจ้าของสำนักงานทนายความก็เสียชีวิตลงแรมเลยกลายเป็นคนตกงานตอนใกล้เกษียณติดเหล้าและใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา ไรวินขายเรือนหลังใหญ่ที่เล็กยกให้แล้วตนเองกลับมาอยู่เรือนเล็กกับแม่ไรวินเรียนจบรัฐศาสตร์และเข้ารับราชการที่กระทรวงมหาดไทยท่านเจ้าคุณที่ซื้อเรือนไปย้ายเข้ามาอยู่เขามีลูกสาวสามคนคนแรกออกเรือนไปเหลือเพียงสีนวลลูกสาวคนสุดท้อง วารีแม่ของไรวินอยากให้ไรวินแต่งงานกับศรีนวลผู้หญิงที่พร้อมทุกอย่างไรวินตามใจแม่เพราะไม่อยากให้เสียใจตกลงใจแต่งงานกับศรีนวลในที่สุดทั้งๆที่ไม่ได้รักป้าของวารีเล่าให้ฟังว่าวีนากลายเป็นง่อยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้น่าเวทนายิ่งนักไรวินแอบไปหาพ่อเห็นสภาพพ่อก็ทนไม่ได้แอบส่งเสียหาที่พักใหม่ให้สร้างความสุขใจให้กับแรมเป็นอย่างมากแรมเตือนสติไรวินว่าแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักอาจทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมา ไรวินยังคงเล่าถึงอดีตต่อไปเรื่องที่เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงถึงสามคนด้วยกันก่อนที่จะมาแต่งงานกับศรีนวลเริ่มตั้งแต่บัวน้อยสาววัยรุ่นร้านขายข้าวแกงที่ตกหลุมรักไรวินจนพาเขาไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันอย่างลับๆและไรวินยังให้บัวน้อยดูแลพ่อของตนเองอีกด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแรมและไรวินจึงเริ่มดีขึ้นส่วนรำไพน้องสาวของสนองเพื่อนรักของไรวินที่มีปัญหากับพี่สะใภ้จนต้องหอบน้องชายอีกคนระหกระเหเร่ร่อนออกมาจากบ้านไรวินจึงช่วยเหลือและอยู่กินกับรำไพด้วยอีกคนและคนสุดท้ายคือสุดสวาทลูกสาวของหลวงพิทักษ์ข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมปลัดมหาดไทยคนนี้ถึงแม้ไรวินจะไม่ได้รักนักแต่ด้วยความมีหน้ามีตาทางสังคมและไรวินเกรงจะมีผลกระทบเรื่องหน้าที่การงานเขาจึงคบหากับสุดสวาทด้วยอีกคนแพรขาวไม่ชอบใจที่ไรวินทำตัวเจ้าชู้จึงต่อว่าเขาอยู่หลายครั้ง ไรวินได้พบกับมาลาตีและหลงไหลเธอมากจนไม่ได้มาดูแลบัวน้อยสุดท้ายบัวน้อยจึงแต่งงานไปกับคนอื่นทิ้งให้แรมอยู่บ้านเช่าเพียงลำพังไรวินส่งตัวแรมไปโรงพยาบาลโดยให้รำไพมาเฝ้าไข้แทน วารีมาเยี่ยมไข้จึงได้พบกับรำไพรู้ว่ารำไพเป็นเมียน้อยของไรวินวารีพูดให้รำไพคิดว่าอย่าทำผิดต่อลูกเมียของไรวินที่ตอนนี้ศรีนวลกำลังตั้งท้องได้ห้าเดือนแล้วศรีนวลเองก็เสียใจจนบอกไม่ถูกวารีพูดอโหสิกรรมให้กับแรมในทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วแรมก็เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นรำไพตัดใจจากไรวินในที่สุดเขียนจดหมายลาให้ไรวินแล้วจากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เคมิกาสงสัยว่าลูกของดิวจะไม่ใช่ของพัสกรจึงหาวิธีตรวจ ดี เอ็น เอ เด็ก ดิวรีบเอาลูกหนีไปอยู่กับสามีทำให้พัสกรว้าวุ่นใจมากแต่ดิวทนความลำบากไม่ไหวเพราะไม่มีเงินทองใช้เลยกลับมาติดต่อกับพัสกร พอดีลูกป่วยเลยต้องให้พัสกรพาไปโรงพยาบาล แถบทิพย์เขมิกาและสาโรธดีใจมากเพราะจะได้พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของเด็กไปด้วยผลพิสูจน์ปรากฏว่าลูกของดิวไม่ได้เกิดกับพัสกรแถบทิพย์เสียใจมากดิวก็รีบพาลูกหนีไปกลัวความผิดส่วนลลิตก็ไปติดต่องานต่างประเทศให้มาตาดูแลกิจการสปาแทน พนักงานสาวๆถูกไล่ออกแพรขาวเริ่มหนักใจพอดีสาโรธยื่นข้อเสนอเรื่องงานใหม่เงินเดือนงามทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ให้กับแพรขาวเธอจึงตัดสินใจออกจากลลิตสปา ศรีนวลเจ็บท้องวารีว้าวุ่นใจไม่มีรถพาไปโรงพยาบาลจึงให้เด็กรับใช้ไปตามหมอตำแยแถวบ้านมาช่วยทำคลอดให้ศรีนวลคลอดลูกสาวปลอดภัยดีทั้งแม่และลูกไรวินเริ่มรักลูกสาวมากขึ้นถึงแม้จะไม่ใยดีกับศรีนวลนักก็ตามศรีนวลแอบร้องไห้เสียใจอยู่บ่อยๆแล้วคดีความเรื่องพินัยกรรมก็ตัดสินสุดสวัสดิ์เป็นฝ่ายชนะเพราะหลักฐานยืนยันว่าพินัยกรรมของมาลาตีเป็นตัวปลอมสุดสวัสดิ์ได้ทรัพย์สินทั้งหมดไป มาลาตีบีบน้ำตากับไรวินจนเขาใจอ่อนแล้วทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันศรีนวลสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของไรวินเริ่มระแวงเครียดแค้นไรวินมากขึ้นทุกวันที่ไม่ใยดีตน ลลิตพยายามปลุกปล้ำแพรขาวแต่ต๊อกช่วยเอาไว้จนถูกยิงตาย พอดีมาตาเข้ามาแพรขาวเลยรีบหนีไป ไรวินเป็นห่วงแพรขาวมากนลินพาแพรขาวไปแจ้งความลลิตกับมาตาตามไปที่โรงพักหาว่าแพรขาวเข้าไปขโมยของสาโรธมาช่วยแพรขาวอีกครั้งด้วยความอ่อนล้าหมดแรงทำให้แพรขาวหมดสติไป สาโรธนำตัวแพรขาวส่งโรงพยาบาลรุ่งขึ้นเมื่อแพรขาวอาการดีขึ้นจึงไปรับชมพูพร้อมกับสาโรธพบพัสกรที่จับตัวดิวขังไว้ เขมิกาพยายามจะช่วยดิวออกมาแต่พัสกรมีปืนแพรขาวตกใจจนแทบเป็นลมโชคดีที่สาโรธช่วยไว้แล้วปืนในมือพัสกรก็ตกลงพื้นดิวหยิบขึ้นไปยิงเข้าใส่พัสกรกลางอกพัสกรเสียชีวิตในที่สุด แถบทิพย์เสียใจจนแทบไม่ได้สติสาโรธกับแพรขาวต้องเป็นธุระจัดการเรื่องงานศพให้ในขณะที่เขมิกาต้องอยู่เป็นเพื่อนแถบทิพย์วิญญาณของพัสกรอาละวาดจนคนในบ้านอยู่กันแทบไม่ได้ต้องไปอยู่กันที่คอนโดของเขมิกาทั้งหมดรวมถึงแพรขาวกับชมพูด้วย แพรขาวไม่ได้กลับไปที่บ้านเช่านานนับเดือนทำให้ไรวินหงอยเหงา ไรวินดีใจมากเมื่อแพรขาวกลับมาที่บ้านเช่าอีกครั้งเขาเล่าเรื่องราวในอดีตให้แพรขาวได้ฟังศรีนวลยังคงดูแลวารีและเลี้ยงดูลูกเพียงลำพังไรวินไม่ได้สนใจใยดีเธอจนก้าวเข้าสู่ยุคสงครามไรวินให้วารีศรีนวลและลูกไปอยู่ที่อยุธยาส่วนตนเองไปเช่าบ้านที่เมืองนนท์อยู่กับมาลาตี ศรีนวลเสียใจมากที่จะไม่ได้เห็นหน้าไรวินอีกจนกระทั่งลูกของศรีนวลเริ่มโตวารีจึงต้องมาตายด้วยโรคท้องร่วงที่กำลังระบาด ไรวินกลับไปงานศพแม่แล้วรุ่งขึ้นลูกสาวก็มาตกน้ำตายอีกศรีนวลเสียใจแทบคลั่งไรวินยังไม่มีท่าทีใยดีศรีนวลเช่นเดิมศรีนวลขอติดเรือไรวินกลับไปที่เมืองนนท์จึงได้พบกับมาลาตีพอรู้ความจริงว่าไรวินมีมาลาตีอยู่ตลอดเวลาศรีนวลกลับไปอยู่ที่ตึกใหญ่ไรวินขอแยกทางกับศรีนวลยกทั้งตึกใหญ่และเรือนเล็กที่ไรวินเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กให้กับศรีนวลศรีนวลบอกจะรักษาสมบัติทุกชิ้นเก็บไว้ให้ไรวินรอวันที่เขากลับมาดังคำสั่งเสียของวารีที่บอกไม่ให้ศรีนวลทอดทิ้งไรวิน มาลาตีเสียใจไม่น้อยที่ไรวินไม่ได้เอาสมบัติติดตัวออกมาจากบ้านเลยซ้ำร้ายไรวินยังจับได้อีกว่ามาลาตีปลอมลายมือของพ่อเรื่องพินัยกรรมเรื่องของการยกสมบัติให้ไรวินเสียใจมากที่ถูกหลอกมาตลอดในงานศพของประสมแม่ของสุดสวาทไรวินก็ไปด้วยสุดสวาทไล่ให้ไรวินออกจากงานโดยไม่ใยดีโทษที่เขาเข้าข้างคนผิดอย่างมาลาตีและใช้ชีวิตอยู่กันอย่างผัวเมียออกหน้าออกตาทั้งๆที่ไรวินมีครอบครัวอยู่แล้วทำให้ไรวินอายมากซ้ำร้ายมาลาตียังปลอมลายมือว่าเป็นไรวินเขียนจดหมายไปขอเงินกับศรีนวลตลอดเวลาจนศรีนวลต้องขายข้าวของในบ้านเอาเงินให้คนของมาลาตีไปโดยไม่รู้ว่าโดนหลอกสุดท้ายไรวินจึงจับได้ว่ามาลาตีปลอมพินัยกรรมของคุณพ่อจริงๆแต่ด้วยความหลงไหลทำให้ไรวินอภัยให้มาลาตีทุกอย่าง ป้าใหญ่ไปเยี่ยมศรีนวลที่กำลังเจ็บหนักจึงเขียนจดหมายให้ไรวินไปเยี่ยมแต่พอดีเขาติดราชการมาลาตีจึงไม่ยอมให้ไปเยี่ยมศรีนวลรอคอยการกลับมาของไรวินด้วยการใช้มีดกรีดที่ข้างเสาเรือนนับวันรอเขาทุกคืนจนสุดท้ายเธอก็ตรอมใจตายเพื่อหาไรวินจนนาทีสุดท้ายของชีวิต ศรีนวลยกบ้านให้ไรวินโดยฝากกุญแจไว้กับป้าใหญ่ไรวินกลับไปที่บ้านหลังนั้นเขาไม่เห็นทรัพย์สินใดๆหลงเหลือมีเพียงจดหมายของเงินที่ลงชื่อว่าเป็นของเขาซึ่งแท้ที่จริงเป็นลายมือของมาลาตีนั่นเอง ไรวินเศร้าและเสียใจเป็นที่สุดรู้สึกถึงความผิดและความโง่เขลาของตัวเองที่หลงรักมาลาตีจนไม่ลืมหูลืมตาและไม่ได้มาดูใจศรีนวลเลยในนาทีสุดท้ายไรวินแค้นใจมาลาตีเป็นที่สุดกลับไปดูหีบใส่ของจึงพบแหวนของแม่ไรวินอยู่กับมาลาตีเขาจึงยิ่งมั่นใจว่ามาลาตีจะต้องไปเอาสมบัติจากศรีนวลมาอย่างแน่นอนมาลาตีสุดจะแก้ตัวเพราะไรวินถือจดหมายและลายมือของเธอมายืนยันไรวินให้มาลาตีสารภาพผิดทั้งหมด และขอเลิกกับมาลาตีในที่สุด มาลาตียังไม่หยุดแค่นั้นยังปลอมลายมือไรวินไปกู้หนี้ยืมสินจนเจ้าหนี้มาเอาผิดกับไรวินเขากลัวจะเสียประวัติการทำงานจึงลาออกนำเงินมาใช้หนี้โดยที่เขาไม่ได้ก่อไรวินกลับมาอยู่ที่บ้านของศรีนวลส่วนมาลาตีก็มีสามีใหม่ถูกปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัวและผูกคอตายในที่สุด ไรวินใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนามีเพียงเงินที่เขาเอาเข้าบ้านไปจำนองไว้กับป้าใหญ่จึงได้เลี้ยงดูตนเองอดมื้อกินมื้อและมีเพียงป้าใหญ่ที่คอยส่งข้าวส่งน้ำมาให้แถมยังป่วยกระเสาะกระแสะ ไรวินเห็นวิญญาณของลูกและศรีนวลมาหาเขาศรีนวลบอกจะรอคอยวันที่ได้มาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะนานเพียงใดด้วยความตกใจไรวินจึงวิ่งหนีตกบันไดลงมาเสียชีวิตอยู่ที่เรือนนั่นเอง แพรขาวได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากไรวินแล้วก็รู้สึกเศร้าใจไรวินยอมรับว่าเขาเสียใจที่ทำผิดต่อศรีนวลแต่ยังไงเสียเขาก็ไม่ได้รักศรีนวลและไม่มีวันรักวิญญาณของศรีนวลที่อยู่บนชั้นสองของเรือนหลังเล็กยายเกสรได้แต่เจ็บใจและบอกจะไม่มีวันปรากฏวิญญาณให้ไรวินเห็นเพราะกลัวไรวินจะหนีเธอไปอีกศรีนวลขอเฝ้ามองไรวินอย่างนี้ตลอดไปลลิตหาทางแก้แค้นแพรขาวจึงไปที่บ้านแพรขาวพร้อมกับมาตา มาตาเป็นคนเอาน้ำมันไปราดบริเวณบ้านแต่เห็นวิญญาณของศรีนวลยืนอยู่จึงตกใจวิ่งหนีไปเสียก่อนส่วนลลิตไปที่ห้องของแพรขาวไรวินจึงรีบมาปลุกแพรขาวให้หนีไปที่เรือนยายเกสรจึงรอดไปได้อย่างบุดหวิดลลิตเจอเข้ากับวิญญาณของต๊อกต๊อกสิงร่างลลิตมาตาจึงเห็นลลิตเป็นต๊อกใช้ไม้พายตีจนลลิตตายส่วนตัวเองหนีจนพลาดตกบันไดตายไปอีกคนวิญญาณของพัสกรยังคงอาละวาดจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยจนแถบทิพย์ประสาทเสียแทบไม่ได้นอนแพรขาวต้องนำตัวชมพูและตนเองไปนอนที่บ้านเพื่อนแถบทิพย์ที่คอนโดของเขมิกาอยู่บ่อยครั้ง สุดท้ายยายเกสรก็เสียชีวิตป้าสมพรตัดสินใจขายที่และรื้อบ้านทิ้งวิญญาณของต๊อกมาบอกกับแพรขาวว่าวิญญาณของศรีนวลอยู่ที่ชั้นสองของเรือนหลังเล็กอีกหลังในบ้านของยายเกสรแพรขาวจึงไปหาศรีนวลเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ศรีนวลปล่อยไรวินไปเพื่อไรวินจะได้ไปเกิดไม่ต้องทนทุกข์อยู่อย่างโดดเดี่ยวศรีนวลยิ่งโกรธเมื่อเห็นว่าแพรขาวมีใจผูกพันกับไรวินจึงให้วิญญาณร้ายมาทำร้ายแพรขาว ไรวินคุกเข่าขอร้องไม่ให้ศรีนวลทำร้ายแพรขาวสุดท้ายไรวินยอมสละวิญญาณตนเองไปเป็นวิญญาณร้ายแทนเพื่อช่วยชีวิตแพรขาว ความตั้งใจดียอมเสียสละวิญญาณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นทำให้วิญญาณของไรวินหลุดพ้นจากบ้านแห่งนี้ศรีนวลจึงกลายเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยวไม่ได้มองเห็นไรวินอีกต่อไปวิญญาณของไรวินตามมาขอบคุณแพรขาวที่ทำให้เธอหลุดพ้นจากทุกสิ่งซ้ำอย่างเกลี้ยกล่อมให้พัสกรปล่อยวางแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องวนเวียนอยู่กับอดีตอีกพัสกรจึงจากไปอย่างสงบบ้านไม้ของยายเกสรถูกรื้อวิญญาณของศรีนวลไม่มีที่อยู่แพรขาวให้สาโรธเป็นธุระนำไม้ไปสร้างศาลาถวายวัดเป็นศาลาคู่ชื่อว่าศาลาไรวินและศาลาศรีนวลวิญญาณของไรวินพาศรีนวลมาอยู่ที่ศาลาทั้งสองต่างอโหสิให้กันไม่มีกรรมใดผูกพันกันอีก ไรวินมาพบแพรขาวในฝันเพื่อบอกลาและให้แพรขาวลืมเรื่องราวที่เขาและแพรขาวได้พบกันเพื่อที่จะได้หมดความผูกพันและได้แต่งงานกับสาโรธผู้ชายที่รักมั่นในตัวของแพรขาวตราบใดที่ไม่มีใครพูดถึงไรวินแพรขาวจะไม่สามารถจดจำเรื่องราวของเขาและแพรขาวได้อีกวิญญาณของศรีนวลก็มาขอบคุณแพรขาวเช่นกันทำให้เธอมีที่อยู่ไม่ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อน แพรขาวลืมเรื่องราวระหว่างเธอและไรวินอย่างหมดสิ้นเธอแต่งงานกับสาโรธในเวลาต่อมาชมพูไปเรียนต่อเมืองนอกจนเป็นสาวและแต่งงานมีครอบครัวพร้อมกับลูกแฝด สาโรธเสียชีวิตในเวลาต่อมาชมพูจึงพาครอบครัวกลับมาอยู่เมืองไทยเธอซื้อเพลงมาฝากแพรขาวซึ่งเป็นเสียงเปียโนที่ไรวินเคยเล่นให้ฟังชมพูบอกคิดถึงคุณลุงไรวินทำให้อดีตที่แพรขาวเคยลืมเลือนกลับมาอย่างสมบูรณ์เธอร้องไห้คิดถึงไรวินคืนนั้นแพรขาวเสียชีวิตและได้พบกับไรวินอีกครั้งทั้งสองต่างมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันได้พบและอยู่ด้วยกันในที่สุดติดตามชมละครเจ้าบ้านเจ้าเรือนได้ทุกวันพุธถึงพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางไทยทีวีสีช่องสาม